โอ้โหนี่พวกขนาดนั่งอยู่นายก็ยังหลับได้เสือกมาหาปากใส่หน้าฉันเต็มจมูกเลยนะโอ้ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเหม็นมากเลยต้องไปแปรงฟันไม่ไหวแล้วฉันหนีดีกว่า
จะไปไหนเพื่อนฉันขอนอนพักแป๊บหนึ่งเมื่อคืนไม่หลับไม่ได้นอนง่วงมากเลย
ฉันเบื่อหน่ายมากเลยเหม็นมากเลยปากฉันดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้วตอนนี้ตาแข็งมากเลยกาแฟมันใส่มาอะไรให้ฉันดื่มวะเนี่ยดูดูตาฉันสิเนี่ยจะนอนหลับไหมเนี่ยคืนเนี้ยดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้วแล้วมันเข้มข้นมากเลยกาแฟยี่ห้ออะไรวะเนี่ยมาเที่ยวบ้านเพื่อนพอดีเพื่อนให้ดื่มกาแฟไอ้พวกนายเฝ้าไอ้ตัวนี้ไว้ดีนะดูดูฉันว่ามันยังไม่ตายเอ้ยอย่าไปทำร้ายสัตว์ตัดชีวิตพวกมันบาปปล่อยมันไปเอามันไปปล่อยทางโน้นไปที่อื่นไปไม่ได้ละพวกฉันต้องดูมันนี่มันคือตัวอะไรมันยังไม่ตายเลยฉันฉันจะต้องเล่นกับมันนี่มันไปไหนวะเนี่ย ไอ้จะไปตามมันทำไมวะพวกเจ๊ก็บังคับฉันกินอยู่นั่นแหละฉันบอกไม่หิวไม่หิวก็เอามาให้ฉันกินอยู่นั่นแหละไม่รู้อะไรเนี่ยซอสอะไรได้กินรสแปลกๆซอสเกาหลีหรืออะไรวะเนี่ยให้ฉันชิมอยู่เนี่ยฉันชิมไปหลายรสแล้วเนี่ยไม่ได้รสชาติอะไรเลยเบื่ออะไรวะเนี่ยทำอาหารแล้วทำไมไม่ชิมเองว่าเอามาให้ฉันชิมทำไมวะเนี่ยเบื่อเบื่อจริง
อ๋อมันเช้าแล้วเหรอวันนี้ทำไมมันเช้าเร็วจังเลย
เช้าแล้วพวกได้เวลาตื่นแล้วเก็บที่นอนนายเดี๋ยวนี้เมื่อคืนนายเยี่ยวใส่ที่นอนรู้ตัวหรือเปล่า
เมื่อคืนฉันฝันว่าอะไรวะเนี่ยรู้สึกไปเล่นน้ำทะเลเลยเลยเปียก
นายเยี่ยวใส่ที่นอนพวกออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้นะพวกแล้วก็เก็บที่นอนด้วยนอนตื่นสายกินบ้านกินเมืองเสือกเยี่ยวใส่ที่นอนอีก
ๆอะไรวะฉันไม่รู้เรื่องฉันยังง่วงอยู่แหละทำไมมันเปียกๆเหม็นๆตุ่ๆวะเนี่ยเช้าอ่ะเดี๋ยวไม่สดชื่นแหละ
ให้พวกฉันบอกให้นายลุกไปลุกไปเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำไปแปรงฟันไปทำความสะอาดตัวอย่างด่วนเลยตอนนี้นายเหม็นมากเลยลูกด่วนนอนกินบ้านกินเมืองหรือยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยพวกฉันขอกาแฟแก้วหนึ่ง
เฮ้ยนายเรียกฉันขึ้นมากำแพงนี่มีอะไรวะพวกมาดูอะไรวะ
ดูไอ้ตัวนั้นมันทำอะไรอยู่ข้างบ้าน
เปล่านะพวกนายสองตัวมาทำอะไรวะเนี่ยฉันไม่ได้ไปไหนฉันแค่ออกมาเยี่ยวเฉย
ไอ้ตัวนั้นสองตัวมันอยู่บนกำแพงมันทำอะไรกันวะน่ะ มันทำอะไรไปเรื่องอะไรกันวะน่ะดูอะไรกันวะฉันชักอยากจะรู้ซะแหละต้องตามไปดูซะไหนแล้วเนี่ยทำไมเจ๊คนสวยทำกับฉันแบบนี้วะเนี่ยออกมากินอาหารนอกบ้านสั่งมาแต่ของตัวเองเอาฉันมาด้วยแต่ไม่สั่งอาหารมาเผื่อฉันด้วยทำไงวะเนี่ยเซ็งมากเลยไอ้โมโหมือออกไปเลยไป วันนี้ฉันจะไปขึ้นเวทีแสดงเป็นเทวดาได้แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้วรอรถมารับอย่างเดียว
เจ้าของฉันมันไปไหนวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นยืนอยู่ที่นี่มันหายไปไหนวะ
เผลอแป๊บเดียวฉันไปเยี่ยวใต้ต้นไม้แป๊บเดียวกลับมาหายไปแล้ว หรือว่ามันเอ่อเอาฉันมาทิ้งไว้แถวนี้วะเนี่ยมันไปไหนวะเนี่ยเร็วจังเลยไอ้เจ้าของตัวดีนี่มันก็จังไรเหมือนกันนะไปไหนวะเนี่ย
ของดีต้องมาแอบกินอยู่ข้างๆมุมฝาเนี่ยไม่อยากไปตั้งบนโต๊ะเดี๋ยวตัวอื่นแย่ง เนี่ยกินอย่างมีความสุขแค่นี้เหรออาหารแค่นี้เหรออาหารจานเดียวน้ำก็ไม่เอามาเสิร์ฟ อาหารเยอะแยะมากมายเอามาตักให้ฉันอีกอันเดียวเนี่ยฉันจะอิ่มไหมเนี่ย ไอ้จริงเลยเนี่ยทำไมทำแบบนี้วะเนี่ยฉันไม่พอใจฉันไม่กินดีกว่างอนแหละ นายทำแบบนี้ได้ยังไงวะเพื่อน ซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาไก่กินหมด มีแต่ซอสมาให้ฉันกินเนี่ยทำแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องไงว่าฉันก็หิวทำได้ไงวะเนี่ย แม่บอกว่าให้เอาน้องไปอาบน้ำทำไมไม่เอาน้องไปอาบน้ำวะเนี่ยสองตัวนี่ดื้อพอๆกัน เหม็นพอๆกันเลยเนี่ยต้องไปอาบน้ำด่วนทำความสะอาด ฉันอาบน้ำเสร็จตั้งนานและรอมาใส่เสื้อผ้าให้ทำไมไม่มาใส่เสื้อผ้าให้สักทีไม่ได้จะออกไปเที่ยวนอกบ้านสักหน่อย เจ้าของหายหัวไปไหนวะเนี่ยอ้ายจะหลับจะนอนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนได้สองตัวนี่ก็กวนกันจังเลยเดินไปเดินมาเบียดไปเบียดมานี่น้ำก็ไม่อาบนั่นเหม็นดีต่างหากไอ้กวนเวลาหลับเวลานอนใครก็ได้มาเอาเด็กสองคนนี้ออกไปที่ไหนก็ได้ไปไกลๆหน่อยได้ไปดิรำคาญรำคาญ
คนที่บ้านหลังนี้มันไปไหนหมดวะเนี่ยฉันนอนตื่นมาไม่เห็นมีใครสักคนอาหารก็ไม่เอาไว้ให้สงสัยไปเที่ยวไหนกันวะเนี่ย
อยู่บ้านนานๆแล้วมันก็แสงแสงออกมารับลมทะเลสักหน่อยสดชื่นจังเลยนอนสบายใจจังเบยนี่คนรับใช้บ้านนี่มันไปไหนวะเนี่ยฉันบอกว่าเอากาแฟมาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานให้ฉันฉันจะกินกาแฟเดี๋ยวนี้นี่มันสายแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรมาตั้งไว้บนโต๊ะเลยต้องหักเงินเดือนสักหน่อยละไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ไอเสียงใครมาบ่นวันนี้เมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนนี้ง่วงมากอะไรจะบ่นอะไรนักหนาไว้แมวตัวแดงๆเนี่ย ไอ้รบกวนสมาธิเวลาหลับเวลานอนเดี๋ยวฉันมองถึงสามตานะฉันฉันลุกไปนี่ฉันเบิร์ดกะโหลกเลยนะ
ที่นอนแสนนุ่มจะสบายสบายนอนสบายนุ่มจังเลยไม่แต่ที่นอนนี่ทำไมมันเหม็นเยี่ยวจังเลยวะเนี่ยใครมาเยี่ยวใส่วะเนี่ย และน้องชายกับแม่ฉันอีกตัวมันหายไปไหนวะแม่ไม่ไหวแล้วแม่นอนอยู่กับลูกตอนนั้นหายใจไม่ได้เลยเหม็นเยี่ยวมากเลยแม่ต้องมานอนบนที่นอนอยู่ตรงนี้ เด็กที่ไหนมันนอนอยู่ข้างหลังตูดฉันมาเนี่ยมันนอนดมตูดอยู่เนี่ยไปไกลๆไปรบกวนเวลาหลับเวลานอน เหม็นเยี่ยวไอ้ตัวนั้นขอนอนอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ตรงนี้ก็เหม็นตูดไม่มีความสุขเลยเจ๋ง